สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับประมาณสัก3ทุ่มกว่านะครับก่อน4ทุ่มเนี่ยนะก็จะเห็นว่านะครับ ตัวยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีนะครับกระโดดนะสูงไปนะกว่า 3% เลยนะครับ ก็เรียกว่ารอแล้วกันนะผมมองว่ารอสัญญาณนะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะของ Federal Reserve นะครับเพราะว่าการประชุมของเฟดเนี่ยยังไม่จบสิ้นนะครับแล้วพอ มีการประชุมนะจบสิ้นแล้วเนี่ยนะเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นไปตามคาดการณ์ นะว่าทางเฟด ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะของตนเองเนี่ยขึ้น 0.50% นะครับตอนนี้ไปอยู่ในช่วง 0.75 ถึง 1% แต่ว่าเหี่ยวพอไหมก็ต้องบอกว่ายังห่างไกลนะกับตัวเลขเงินเฟ้อในสหรัฐที่ 8.5% นะครับสูงสุดในรอบ 40 ปี แต่ก็เรียกว่านะเป็นไปตามคาดการณ์ของนักวิเคราะห์และของตลาดนั่นเองนะครับ รวมถึงทางเฟดนะครับก็มีการแถลงการนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐยังแข็งแกร่งอยู่นะยังมี การใช้จ่ายในทางด้านผู้บริโภคนะครับแล้วก็ในธุรกิจต่างๆนะยังแรงอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เฟดมองเห็นก็คือว่า นะก็จะทำการสู้กับเงินเฟ้อนะเป็นหลักนั่นเอง นะแล้วก็ เป็นไปได้นะครับที่ เงินเฟ้อเนี่ยนะครับอาจจะยังยกตัวสูงขึ้นไปฮะนี่คือสิ่งที่นะเฟด ได้พูดกล่าวออกมานะครับในการให้ถ้อยแถลงนะต่อสื่อมวลชนนะครับหลังการประชุมของเฟด ส่วนนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่านะครับเฟดก็ยังคงจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะแรงๆนี้ต่อไปนะครับก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นไปจนถึงนะประมาณต้นปี 2023 เลยนะอาจจะไปอยู่แถวๆ 2.9% นะครับ แต่ถ้าเรานึกดูนะระหว่างนะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายถึง 2.9% เทียบกับเงินเฟ้อขณะนี้ 8.5% และอาจจะยกตัวสูงขึ้นต่อไปด้วยนะซึ่งผมบอกว่าให้จับตาดูในวันที่ 11 พฤษภาคม 65 นี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนเมษายน 65 ซึ่งมันหมดสิ้นนะเรื่องของ base effect หรือไอตัวฐานของเงินเฟ้อที่ต่ำนะครับจากก่อนหน้านี้นะครับพอเข้าถึงเมษายนปีที่แล้ว 64 เนี่ยเงินเฟ้อเริ่มขยับตัวสูงขึ้นมาที่ประมาณ 4% กว่าๆแล้วนะ แต่ใครกันเองนะครับเฟดก็ยังนะยืนยันนะครับที่จะสู้กับเงินเฟ้อรวมถึงนะมีแผนที่จะลดขนาดนะ balance sheet หรือบัญชีงบดุลของตัวเองลงนะฮะที่ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 9 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยอาจจะปรับลดลงด้วย ในขณะที่ขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยอันนี้น่าสนใจนะครับ มันสัญญาณตลาดก็คือเราเห็นตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็ขยับเป็นบวกนะเขียวในเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้คือสัญญาณที่น่าสนใจแต่ว่าเป็นไปตามคาดการณ์ของนักลงทุนเป็นไปตามคาดการณ์ของตลาดทุนตลาดหุ้นต่างๆนะครับ ส่วนทองคำก็ดีดตัวสูงขึ้นด้วยนะหลังจากที่ มีการออกมาให้ข่าวนะของทางธนาคารกลางในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.50% นะครับทองคำก็ดีดตัวสูงขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับยังไม่ถึง 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในการเองนะครับดอลลาร์แม้จะดีดตัวสูงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าแปลงกลับเป็นเงินบาทเนี่ยปรากฏว่านะครับราคาก็ไม่หนีไปไหนฮะ เพราะว่าตัวดอลลาร์นะเกิดอ่อนค่าลงนะครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อแปลงกลับนะเป็นเงินบาทนะครับก็เลยอยู่ในช่วงประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับต่อ1บาททองคำต้นๆนะครับไม่ได้หนีไปเท่าไหร่นะครับแต่เราเห็นทิศทางแล้วว่า นะตลาดหุ้นขยับสูงขึ้นนะทองคำขยับสูงขึ้นนะครับ ในขณะที่ไปดูที่ยิวนะยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยภายหลังจากที่เฟดนะประกาศนโยบายทางการเงินในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% นะรวมถึงนโยบายทางการเงินที่จะปรับลด balance sheet บัญชีงบดุลของเฟดเนี่ย ปรากฏว่ายิวของสหรัฐที่ขึ้นไปถึง 3% ก็ลงมาประมาณสัก 2.9 นะ 2.94% ถ้าจับประมวลสัญญาณทั้งหมดเนี่ย นะคล้ายๆกับที่นักวิเคราะห์ต่างชาติท่านหนึ่งนะครับคุณเดวิดฮันเตอร์พูดถึงว่าในช่วงระยะสั้นอาจจะช่วงประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละครับนะเราจะเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Melt Up ก็คือตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยหลอมตัวสูงขึ้นนะครับในขณะที่ยิวเนี่ยอาจจะต่ำลงนะครับจากขณะปัจจุบันนะ 2.94% ก็ลองติดตามดูนะครับในช่วงระยะสั้นนะครับประมาณเดือนนี้ 2 เดือน 3 เดือนนี้นะครับระยะสั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับคุณเดวิดฮันเตอร์นะได้กล่าวถึงปรากฏการณ์ Melt Up นะครับคือตลาดทุนตลาดหุ้นจะขยับสูงขึ้น ในขณะที่เฟดเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ในเดือนพฤษภาคมในมิถุนายนนะครับในขณะที่ราคาทองคำก็จะนะครับสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ขณะที่ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มจะลดต่ำลงในช่วง 1 2 3 เดือนข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ติดตามดูจนกระทั่งนะถึงกรกฎาคมนะครับว่าเฟดเนี่ยตัดสินใจอย่างไรต่อไปนะแล้วยิวเนี่ยนะจะเปลี่ยนแปลงนะในทิศทางลงหรือขึ้นต่อไปนะครับเพราะผมเคยบอกแล้วนะครับว่าในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยเห็นไม่แตกต่างแต่ถึงกรกฎาคมนะถ้ายิวยังสูงขึ้นต่อไปนะอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายนะของการเกิด crash ได้นะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ